ไอ้แรงสาปแช่งอธิษฐานในวัตถุเนี่ยมันจะหมดไปเมื่อไหร่ครับหลวงตา
ตราบใดที่มีมนุษย์ยังอยู่ก็ไม่หมด แต่ตราบใดที่ยังมี พระพุทธเจ้าเกิดเนี่ย พลังงานตรงนั้นมันก็ มันก็เสื่อมไป
อืม
ช่วงที่ท่านตรัสรู้นะ
ครับ
เพราะพลังงานบุญมันมากกว่าพลังงานพวกนี้
อ๋อ
ที่ท่านเกิดแล้วทำ
ครับ
เวลาท่านตายแล้วท่านเกิดแล้วก็ทำ สร้างบารมีอ่ะท่านไม่ได้เกิดมาเพื่อเสวยบุญเหมือนเราไง
ครับ
ท่านเกิดทำตายเกิดทำตายตามอายุขัยของ มนุษย์ แต่ละยุคกันแหละ
ครับ
ทำดีมากกว่าไม่ดี
อื
แล้วก็เอามา
ม
พอท่านอายุมากท่านก็ บางทีท่าน ก็ไปบวช
ครับ
บางทีก็บวชตอนเด็ก แล้วแต่ภาระ แล้วแต่ท่านจะสร้างบารมีอะไร
ฮะ
ในภพชาติที่ท่านเกิดอ่ะ
อืม อย่างถ้าเกิดว่า คนที่เขามีอวิชชาในตัวเนี่ยหรอกนะ
เขาก็ติดอวิชชาไปเรื่อยๆเกิดชาติหน้าเขาก็เล่นอยู่ดีอ่ะ
แล้วพอเขารู้แล้วเนี่ย
เขารู้แล้ว
จริงๆอวิชชาตัวนั้นเนี่ยเขาไม่อยากได้แต่ว่าเหมือนมาจากการสืบทอดทีนี้เนี่ยเขามาสวดมนต์ภาวนาไปเรื่อยคือฝืนกับไอ้อวิชชาตัวเนี้ยนะ
โอ้ยมันก็จะบาบางลงเรื่อยมันก็จะไม่มีแล้ว
อ๋อ
พลังงานมันเปลี่ยนได้ฮะ
เปลี่ยนได้
การกระทำมันเปลี่ยนได้
ครับ
มันเปลี่ยนไงตุ
อืม
อย่างเราเนี่ย เนี่ยชาตินี้เรามาเปลี่ยน เปลี่ยนการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคตเปลี่ยนสายใยแห่งกรรม
ครับ
คือเราต้องเวียนบน
ครับ
เราไม่เวียนล่างนะ เราเวียนล่างวางมนุษย์เทวดาพรหม
ครับ เพราะทุกคนก็เคยผิดเคยเห็นผิดมาทั้งนั้น
ประมาณนั้นแหละ
ฮะแล้วก็มากลับแก้ไขในปัจจุบัน
เสร็จแล้วถ้าเราจะไม่เกิดมีกำลัง เราก็จะพอจะรู้ว่า ชาตินี้เรามีกำลังพอจะตัดภพชาติได้ไหมเราก็ตัดไป บางคนนะ
ครับ
บางคนเขาก็ปรารถนาใหญ่เขาก็ไปเรื่อยๆถ้าเขาเบื่อเขาก็ลาเขาก็ตัดเหมือนกัน
ฮะ อืม
เหมือนที่เห็นเห็นนั่นนะ
ตัด
แต่ เนี่ยพวกนี้ไปตามใจฮะ
ครับ
ส่วนผู้ที่ไปตามกรรมก็คือเกิดมาก็รับเศษกรรมในอดีต แล้วก็ทำใหม่
ฮะ
อย่างที่เห็นเนี่ย ตามสภาพสังคมที่เกิด ตายแล้วไปไหนก็ไปตามความรู้สึกสุดท้ายที่เขาตายนั่นแหละ เพราะธาตุมันบีบให้เขาตาย เขาอยู่ไม่ได้ไงแก่ แก่ได้อยู่ได้ไหมไม่ได้
ฮะ
โดนของแข็งของมีคมโดนของมีพิษก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องออก
อืม
ออกอารมณ์ไหนก็ไปอารมณ์นั้น
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ด้วย
อืม
การจะเปลี่ยนอารมณ์ได้คือกรรมตรงนั้นหมดแล้วก็เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนเนี่ยอันนี้คือการวีนวัฏจักรวัฏวนไง
ครับ อืม แล้วอย่างการที่เราไปเห็น เห็นความรู้สึกทั้งดีและไม่ดีของคนอื่นเนี่ยหลวงตาทำยังไงไม่ให้เรารับรู้ถึงอารมณ์นั้นกลับมาฮะ
เราไม่รู้ก็ได้เราก็แผ่ไป
อ่า
เราก็แผ่ แผ่เขาอะกำหนด
แผ่ให้เขา
จักรพรรดิกำหนดหลวงปู่ แล้วก็บุญเราเนี่ยแผ่เข้าไป
ครับ
เราไปแผ่ที่ไหนเราก็บอกให้เขา ช่วยเหลือเกื้อกูล
อืม
ในการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
เวลาเราแผ่เนี่ย หลวงพ่อท่านจะ เปิดให้ดู
เปิดให้ดู
เปิดให้ภูมิเขาดู เราเราเปิดไม่ได้หรอก
ต้องบอกหลวงปู่ให้เปิดให้ดู
หลวงพ่อต้องเปิดให้ให้เขาดู ต้องอธิษฐานเปิดให้เขาดู ถ้าเขา ไม่เห็นเนี่ย เขาก็จะลืม
ครับ
เพราะเขาเห็นอดีต เห็นปัจจุบันเนี่ยเขาก็ จำได้
ฮะ
ที่จำได้เนี่ย บางที เขาก็ อโหสิกรรม
ครับ
เขาไม่เอาแล้วเขาก็รับบุญตัวนั้นไป ไปเปลี่ยนภูมิ
ครับ
เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติของเขา
อ๋อ ที่เราบอกให้หลวงปู่เปิดให้เขาดูว่าหลวงปู่เป็นใครเราเป็นใคร
ใช่ ไม่ใช่เปิดระหว่างกรรม ที่เขามีกันแถวนั้นน่ะ
อ๋อคู่กรณีหรือกรรมที่เขาอยู่ตรงนั้น
ใช่ ใช่
ครับ
ทำไมเขาจึงมีมีกับเราด้วยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อย่างเนี้ยทำไมปวดหัว
ฮะ ต้องมีเหตุนะ
อ่าก็ถูกแล้ว
ทำไมคนอื่นถึงไม่เป็น
ก็ต้องอธิษฐานบอกหลวงปู่เปิดให้เขาดู
ฮะ
เพราะที่เรารู้แต่เขาไม่รู้ไง
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
อืม
เรานี่รู้อยู่ มันก็โหสิกรรม
ฮะ
เขารู้ ว่าเราเนี่ยผ่านพลังงานได้ที่จะช่วยเขาได้ไง
ครับ อ๋อ
โดยโดยอาศัยหลวงพ่อเป็นตัวกลาง
ครับ
หลวงพ่อเป็นโพธิสัตว์ไง
อืม
ซึ่งผู้ที่ยังคล้องอยู่กับสัตว์
เอาแต่หลายคนก็ผ่านพลังงานได้แต่ทำไมถึงไม่มีอาการอย่างหลวงตาเนี่ยผ่านได้ตลอดเวลาอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะฮะ
มันมีอันอย่างตุ
<laughs>
มันอารมณ์หยาบกับอารมณ์ละเอียดเนี่ย
ครับ
ถ้าเราอารมณ์ละเอียดเนี่ย มันจะรับรู้ไหม
อ๋อคลื่นหยาบก็เหมือนสัมผัสได้
มันไม่มีอาการ
ฮะ
ไม่มี ถึงจะมีกรรมมันก็มีอาการ
อืม ครับ
เพราะที่เขาพูดเมื่อกี้เนี่ยพรหมอ่ะขึ้นพรหมอ่ะ
อืม
มันจะไม่มีอาการ
ฮะ
มันเป็นความรู้สึกนิดๆหน่อยๆเฉยๆมันไม่ถึงกับโอ้โหต้องไปกินยาอะไรประมาณนั้นน่ะ
อื ม
มันรู้
รู้
รู้ คือตัวรู้นะมันรู้ไง
ครับ
แต่มันไม่มีอาการถึงกับต้องโอ้โห
อืม คือมันรู้สึกแต่เหมือนเราอ่ะมีกำลังมากกว่าคลื่นที่มันมากระทบเรา
ถูกต้องและถูกแล้ว
เราเลยไม่มี
ไม่มีอาการ
อาการนั้นเลยทำอะไรเราไม่ได้มาก
ไม่มีอาการ
ฮะ อืม
ไม่มีอาการอะไร เรามีตัวช่วยคือบุญ
ครับ
บุญมาจากไหน มาจาก การภาวนาบ่อยๆมาจากจักรพรรดิมาจากไตรสรณคมมาจากบารมีรวมหลวงปู่ แล้วก็มาจากบุญตัวเราเอง
ฮะ
ที่เรากระจายบุญนะนะ
อืม
มันมันเป็นตัวช่วย
ครับ
มันเป็นตัวช่วยให้เรามีกำลัง เข้าใจไหม
ฮะ
เออ ยิ่งพรหมวิหารเนี่ยตามฉายาหลวงปู่เนี่ย ถ้าใครฝึกพรหมวิหาร ได้ไวคนนั้นจิตจะเบาได้ไว
จิตเบา
ใช่ ถ้าจิตเบาเนี่ยจิตจะไม่รำคาญ
ครับ
ใช่ไหม แรงกระทบมาเนี่ยเวลา คลื่นที่ไม่ดีเนี่ย ในโลกมันมีเยอะมีทั่วไปในยุคนี้
ฮะ
มีทุกที่
มีตลอดเวลาอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเรากระทบมาเนี่ยคลื่นที่เราไม่ ทำให้เราหงุดหงิดอะไรประมาณเนี้ย
ฮะ
ไม่มีแล้ว
อืม
มันเลยผ่านไปแต่มันรู้สึกอยู่
ครับ
แต่มันไม่มีอาการถึงขนาดนั้น
เมื่อก่อนอาจจะมีกระทบแล้วไว
ถูก
ฮะ อืม แล้วอย่างพวก ที่เขาบอกว่า อารมณ์เช่นว่าหรือความคิดแบบพวกอคติหรือความคิดลบที่มันไม่ดีที่มันเกิดขึ้นมาเวลาเราเห็นนู่นเห็นนี่แล้วเราอารมณ์เนี้ยมันไวมันเกิดขึ้นในใจเราไวอย่างเงี้ยนะฮะ
มันไวมากเพราะสะสมไว้ไง กรรมที่เราทำไว้ในอดีตมันยังอยู่ทุกเรื่อง ที่เราทำ
ครับ
แม้แต่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม แม้แต่ความคิดเนี่ย
อืม
มันก็บันทึกนะ
ครับ
คิดไม่ดีก็บันทึกนะฮะ
อ่า
ถ้าคุณคิดไม่ดีมากๆเนี่ยคุณเป็นอะไรอ่ะ
ก็ไม่ดีนะ
มันก็ไม่ดีเบลอ
ฮะ
เบลอ มึนงง
ครับ
แล้วก็บ้าอะไร
อืม
อ้าวก็มีพระองค์ อยู่ที่ถ้ำมังนะสมัยก่อนนะ
ครับ
คิดไม่ดีกับพระทั่วไปอ่ะ พระ ที่มีกำลังด้วยนะ ก็ยังคิด
ครับ
<laughs> ไม่ดีอ่ะ เขาก็บ้าฮะ
เพราะทุกคนมันมีทั้งความดีความไม่ดีแต่เราคิดไม่ดีเราไม่คุ้มแน่นอน
ใช่ คิดไม่ดีก็ทำลายตัวเองก็บ้าไง
ฮะ อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถ้าคิดดีทำดีพูดดีล่ะ
ชีวิตก็ดีฮะ
ร่างกายดีไหม
ดี
เพราะจิตมันควบคุมอยู่ไง
จิตใจก็ดี
มันไม่ใช่โอ้กรรมฐานไม่ใช่ ฝึกอะไรกันนักหนาท่านบอก ไปทำเรื่อง เรื่องง่ายๆให้มันยาก
ครับ
เรื่องง่ายง่ายมันยากใช่ไหม
อื ม
มันไม่ยากหรอก
ฮะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเหมือนเหตุการณ์บางอย่างที่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่บางคนเนี่ยมีอารมณ์กับเหตุการณ์นั้นกับบางคนเนี่ยไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเหมือนบางคนน่ะคิดลบบางคนเนี่ยมองบวกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ประมาณนั้นแหละ ถ้าคนถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ย ถ้าว่าชีวิต มันก็จะเป็นบวกกับกลางๆมันจะไม่มีลบ
ครับ อ๋อ
มันจะเป็นกลางและบวก เป็นกลางคืออุเบกขา เป็นบวกคือคือคือเมตตาไง
ครับ
เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาไง
ฮะ อ๋อ ก็ต้องกลับมาเจริญพรหมวิหาร
ใช่
กลับมามอง
ก็ ก็พรหมปัญโญไง
ครับ อืม
ตามฉายา แสดงว่าท่านเข้าถึงหลวงปู่แล้ว
อืม
ชีวิตนี้ท่านรอดละ
ฮะ
รอดไปตลอดไปเลยนะฮะ ไม่ใช่รอดชาติเดียวนะฮะ
ครับ
เพราะมันชิน กว่าจะได้ชินถึงขนาดนั้นมันใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะ
อ่า
ก็จะหนีจากอารมณ์พวกนั้นได้อะ มันต้องใช้กรรมฐานไง
ครับ
มันต้องห่างมันบ่อยๆ ทำไมเขาจึงให้กินนอนสวดมนต์นะ หรือไม่ให้ทำอะไรอ่ะ
ครับ
เออถ้ามาอยู่นี่กินนอนสวดมนต์อย่างเดียวเลยนะเอา ไม่คุยกับใครอะคุยสองสามคำเอา แผ่อย่างเดียวเลย
อืม ฮะ
สวดอย่างเดียวพิจารณาอย่างเดียวเลย
ฮะ
แค่นี้ก็ไม่กี่ปีก็ บังคับตัวเองได้แล้ว กำหนดทิศทางจะเกิดไม่เกิดก็ได้แล้วไง
ครับ
ไม่ต้องไปอะไรกันนักหนาเช้าก็ขึ้นลงมาสวดตามเวลาเขาอะ ชั่วโมงหนึ่งอะ ถ้าทำบ่อยๆมันก็ชินอะ
ครับ
เจ็ดชั่วโมงเนี่ยมันเรื่องเล็กนะ แต่นี้เจ็ดชั่วโมงได้เนี่ย
อืม
มันก็เลยไปถึงแปดถึงเก้าถึงสิบทีนี้ตอนนั้นมันก็เลยไปถึง ตลอดชีวิตอะ
เป็นอัตโนมัติ
ใช่ยืนเดินนั่งนอนมันก็กำหนดอยู่เปิดจิตมันก็เปิดอยู่ตลอดเวลาทีนี้การสัมผัสเรื่องราวในชีวิตเรื่องราวของเราเนี่ยมันก็เรื่องเด็กๆแล้ว
ก็เป็นปกติแล้ว
ใช่
ครับ
มันอยู่ที่เราแล้ว
ใหม่ๆก็ต้องบังคับหน่อย
อ้าวไม่ไม่
ฮะ
<laughs> ยังไม่รู้เรื่องอะไรก็ต้องบังคับมันนะ
อืม
คือเรียนให้รู้อ่ะ
ครับ
ไม่รู้เรียนทั้งโลกอ่ะต้องเรียนให้รู้อ่ะ ถ้าไม่รู้ก็ หางานทำยากแล้ว เขาสัมภาษณ์ก็ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้ความรู้พิเศษก็ไม่มีใครเขาจะรับทำงาน
ฮะ อ๋อ ก็
ฝึกกรรมฐานเงิน ถ้าไม่ตั้งใจฝึกก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยผีมีจริงหรือเปล่า มันมีมหาขึ้นเคยเคยขึ้นมาถามหลวงตาที่ถ้ำนะ เรื่องพวกเนี้ย
ครับ
เอามหา เป็นมหานะมหาคือใหญ่ ท่านมหาใหญ่ มาถามเรื่องวิญญาณพวกนี้
อืม
บอกมหาใน ในบทสวดธรรมจักร มันก็จะมีการ สวดเรื่องของเทวดาไปถึงพรหมอยู่นะ มันไม่มีได้ยังไง ใช่ไหมล่ะ เพราะเขาเรียนอย่างเดียวไม่มาฝึกนะ ใช่ไหม มหาทั้งหลายนั่นน่ะเถียงกันอยู่ทุกวันเนี่ย
ฮะ
จริงไหมล่ะ ท่านรู้เขาจะเถียงกันไหม
อืม
ไม่เถียงหรอกเสียเวลาในการสวดมนต์เสียเวลาในการบันทึกบุญ
ครับ
เสียเวลาในการแผ่ เสียเวลา เพราะว่าชีวิตมัน ร้อยปีมันสี่หมื่นวัน
ฮะ
ชีวิตเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยอายุของมันเนี่ยกูจะอยู่ได้สักกี่วันนะ
อืม
ทุกลมหายใจเข้าออกคือ กรรม
ครับ
คือคุณต้องบันทึกกรรมแล้วล่ะ กรรมทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง เนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยนะ ในโลกเนี่ยในสังคมปัจจุบันนี่แหละ ใครจะทำได้ที่ที่จะบันทึกบุญได้ตลอดเวลาเนี่ย แต่ก็มี
ฮะ
ถ้าเราฝึกมันก็ต้องมีดิ เพราะเราฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ชิน คำว่าชินก็คือ มันทำเอง ไม่ต้องบอกมันหรอก
อืม แต่กว่าจะชินกว่าจะทำเองได้นี่
มันก็ต้องทนไง
ต้องทน
ทน สักไว้หน้าผากเลยทน ทนทำความดี ใช่ไหม
ครับ
การเวียนว่ายตายเกิด ไปด้วยอะไรล่ะ มันไปด้วยจิตใช่ไหมล่ะ ธาตุเราเอาไปได้ที่ไหนเรา เมื่อตายเราออกแล้วเขาเขาก็ไปเผาแล้ว
อืม มีคนบอกว่าที่เรามาสวดมนต์กันเนี่ย มันคือการฝึกสมถะใช่ไหมฮะ
ใช่ เอามาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิต
ฮะ
มันเป็นสมถะ แต่มันเป็นปัญญาด้วย มันเป็นศีลด้วย
อืม ครับ
เพราะมันอยู่ในนั่นน่ะ
แต่บางคนเขาติดสมถะลงนะคือติดอย่างเงี้ยแล้วก็เขาหาทางเจริญปัญญาไม่ถูก
<laughs> เข้าไปนั่งนิ่ง
ฮะ
นิ่งมันไม่จะเอาปัญญาที่ไหนอ่ะ มันต้องเพลินทุ
อืม ครับ
พอเพลินเสร็จแล้วมันจะนิ่ง ก็อย่าเข้าไปตรงนิ่งดิ ก็แผ่ไปดิ
ฮะ
ตอนเพลินนี่ก็แผ่ไป แผ่ให้พวกเรานี่แหละใครก็ได้ ขอให้มันโชคดีนะจ้าอะไรพวกเนี้ย เนี่ยแผ่มันไม่บ่อยสักสองสามวันนะ ดูที่ดูผลงานที่ว่ามัน มันดีไหมดีอย่างที่เราแผ่ไหม
อืม ครับ
อ่ามันต้องพิสูจน์ไง ถ้าเรานิ่งเอา สักพักมันก็ออกมาแล้วล่ะ <laughs> แต่มันมีความสุขเฉพาะตัว
ฮะ
มันเป็นฤทธิ์ในอนาคตเนี่ยนิ่งอ่ะ
ครับ อืม
มันนิ่งแล้วอะไรจะเข้ามาเรา มันเข้าไม่ได้แล้ว
ครับ
ถ้าตายตอนนิ่งอ่ะมันก็พรหมชั้นนู่นอ่ะ ชั้นท้าวมหาพรหมที่พระพุทธเจ้าไปโปรดนู่นแหละ อายุยืนยาวนู่นแหละ เพราะมันนิ่งแล้วเนี่ย
ครับ
นิ่งมากๆอ่ะเป็นอรูปภพแล้วผมลูกฟักแล้ว โพธิสัตว์หรือมันนี่เขาไม่ไปกัน
อืม
มันเป็นการติดภูมิบน
ก็ติดอีกนะนะ
ติดภูมิข้างบน <laughs> เข้าใจไหม
ครับ
<laughs> มันมันก็ยังมีความสุขมากกว่าติดภูมิข้างล่าง
อ๋อ
แต่ภูมิข้างบนมันติดอย่างแล้วตุพระพุทธเจ้าหลายองค์ยังไม่ลงมาเลยนะ
อืม
ลองคิดดูมันติดขนาดไหน มันจนมันมีรูปอ่ะเขาฝึกจนไม่มีรูปอ่ะ
ครับ
ที่พระพุทธเจ้าไปฝึกท่านยัง ถึงจะบอกว่ามันไม่ใช่ทาง มันไม่ใช่ทางสายกลาง
ฮะ
ท่านก็เลยมาฝึก อยู่ในปัจจุบันกรรม
ครับ
ไม่มีไม่มีอดีตไม่มีอนาคต ปัจจุบัน
ฮะ
มันทำยากอ่ะถ้าไม่มีกำลังมันก็อยู่ปัจจุบันไม่ได้
ครับ อืมทางสายกลาง
ได้ทางสายกลางคือกับคือปัจจุบันกรรมไง
ครับ
อยู่ได้ไหมอนุไม่คิดอะไรเรา เออใครอยู่ได้มั่งอ่ะ
อื เหมือนพระพุทธเจ้าท่านก็เก่งนะหลวงตาท่านก็ทดสอบทดลองมาหลากหลาย
โอ้ มัน ท่านปัญญาธิกะไง
ครับ อืม
อายุน้อยสุดอะ
ฮะ
แต่ความรู้มันเท่ากันนะ แต่เวลาตรัสรู้ก็ใช้เวลานานหน่อย
ครับ
แต่เป็นวิริยะธิกะเนี่ย ไม่ต้องทำความเพียรมาก เพียงจะบวชก็เป็นพระแล้วเป็นพระพุทธเจ้าได้เลยไง
อืม
ผู้ที่จะไม่เกิดเป็นพระอรหันต์ก็คือละ ละบุญก็ไม่เกิดแล้วท่านบอก
ครับ
เพราะบุญมันมาก ช่วงที่รวมมันบุญทั่วโลกมัน เต็มแผ่นดิน มันจะเลยแล้วเสื่อมโลกเราเนี่ย